สบายดีป่าลุง
อืม
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
และตึม
พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
โตออกมายังเฮ้ย
มาเล่นน้องแทน
ออกมาเด็ดน้ำน้องแทนทุญ่านะไหม ทุญ่า ทุญ่าไวไว อ่ะให้พอไข่ปูลงให้ ให้พอไข่ปูลงให้ดีๆ
เอาปูลงปูลง อ้ามเอาด้วยจะปูลงให้
เฮ้ยเห็นโทรศัพท์อีกเลย เจ๊ไปใส่เฮ้ย บ่
มามามาเอาเอา
อย่ามองหาเอ้ยทินปู เอาลงมันเบิดร้อย
อย่า ไป
โอ้ความแสบ ออกมาดึงออกตีนี่นะนี่
เขาเห็นแหละ
เบิ้งสิเตด่าคนก่อนหน้า
ดึงลงมันพิษติล่ะ
แป้งไหมเฮ้ย
ดึงทางลุ่มตี
เอาพัดลมยับออก ใช่ในตี้พัดลม
ตัวลุ่มเบิ้งตัวลุ่มให้บ่ดึงออกมา
ความแสบ เอิ้นอีฟอไข่ไปนอนนำ เอิ้นอีฟอไข่ไปนอน โอ้ย เงียด่างมันลอย พอแล้วอย่าเห็นแต่น้องเลย
บ้า
ใช้สากแบตอา เบิ้ง เบิ้ง จักกะจี้มันลอย
อืม
ขี่โกโก้ขี่โกโก้ไอทินลอย เบิ้ง บ่ห้ามบ่อยากมาอย่าเห็ดแต่เอื้อย
อะ อะ
ไปใช้ ไปใช้
<laughs> สองแสบ
สบายดีพี่น้อง
สองแสบเหตุแล้วเจ้าแค้นลากโลด
โอ้ย
<laughs> ดึงเอา ดึงเอาอีพอไข่นะ นอนเลยนอน นั่นไอ้ทินดึงแหละสิเอาหมอนให้
เอามาใช้เอามา
อืม
เอามาเออ
มือถือตาลานน่ะ
ขอบใจเด้อ ใจเด้อ ขอบใจเด้อเอามอนให้ก่อน
จนน้ำตากำหน่วย วันนี้ยินว่าเออกันยังวะ
เดี๋ยวเฮ้ย เอามาเอาลงมา นอน เอา
อืม
นี่
เออ
เออเอามาเอามา
เอาของพ่อมันไปเออ
ของเลย
เอามาให้ข่อยเอามาให้ข่อยได้ไหม
อ๋ออ๋อ
เอามาให้ข่อยเร็วเร็วเร็ว
เอานอนเองเอา มาดึงอีปอไข่ยับขึ้นไปพู เอาไว้ ดึงคนละแขนกับไอ้ทินนี่ เอาไว้ นี่ก็ทินดึงอีปอไข่แหละนี่ มาดึงช่อยไอ้ทินเอาไว้ ดึงช่อยไอ้ทิน มาดึง
เฮ็ดมาสิเฮ็ด
มาดึงช่อยไอ้ทินเอาไว้ เออคนละเบื้องนี่เด้นี่บังคับเอาเบื้องนี่เอาบังคับเอาเบื้องนี่ เอาคนละเบื้อง เออให้มันมาอยู่ขาเบื้องนี่ลอยอืม อืมดึงเออ อ่ะดึงวันนี้ดึงแห้งๆ
เอามามาเอามอนมา เอามอนมามอนมาขอฉันนอนเลย
เสร็จเรียบร้อย
นอน
นอนต่อ
นอนบัดนอนเออ นอนอยู่
โอ้ยคือเธอได้นอนรับพูด หูน หูนบักแทนมันรับแล้วได้หูน
อืมมันหลับแล้ว เอานอนหลับเอามาไม่ใช่สิมูนอีกเหรอ
บักเลยไปเลี้ยงงัวบ่ลูก มาเห็นยังนอนย่างบ่ เออมันยังนอนย่างอยู่บ่ลูก หว่ามันเห็นยังสะ อีแม่ทอนไปเลี้ยงงัวบ่ เอาหว่าไผไปเลี้ยงงัวสะ บ่กระเจรถเด้ซะเฮ้ย
อื
บ่
ม
ไป
อ่ะอ่ะ
กระเจรถเด้ซะ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
นี่ เออเออ
อ่ะ
เออเออ
อ่ะลองเพลงดู ลองเพลงให้ป้าลุงฟังแหน่
เอามาลอยจะดึงออกก็สิมู
พอนอนพอพอ
อ่ะอ่ะ
เออเออ
โอ้
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไอเห็ดเสียงกบห้องเบิ่ง
อึ้งอ่างเด้ออึ้งอ่างเด้อ
เห็ด
อืมอ่ะ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง ไอเห็ดเสียงอึ่งห้องเบิ่ง
อึ่งอ่าง
เห็ดเสียงอึ่งห้องไว้ไว้
อืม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 
เหี่ยวเสียผ้าห่มข่อยซะเด้อ
ตอนนั้นมันเรียนสบนอนเจ้าเลย
อืม
นอนเปียกแล้ว
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง
เอา
อึ่งอ่าง ไฟพาบังคับว่าอึ่งอ่าง ไฟพาว่าเป็นยังหูดังนะคือเหลี่ยมมองมอง
จากเป็นตุ่ม
พาดหัวอีพอไข่โปะ
อึ่งอ่าง
อืออ้าว
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง
ผูนอันความเสบนะพี่น้องเอ้ย
อึ่งอ่าง
ผูนอ่ะเอ้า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 เออเอ้าเออเออ <laughs>
โอ้ เล็บ
หึนหึน หึนแล้วโดดใส่
อืมเจ็บเบิดแทนนะ
ลงลง
เจ็บเบิดตัวยุงมาเต็งนะ
ไปอีกเลย
เต็งจับขาตัวบัด อืม
อึ่งอ่างอย่าเฮ็ดน้องเฮ็ดเสียงอึ่งอยู่นะ อึ่งอ่าง ใช้เสียงอึ่งมันห้องนะได้ลูก ฮะ
อึ้งอ่าง อึ้งอ่าง เออแค่เหนียวใส่ผ้าห่ม เปียก ไม่หนึ่ง
โอ้ยลมป่องนะนะ มาแม่ลูกมาแม่ มาพี่พวกไข่นอนรับแล้วพี่ นี่ อื
อืม
ม อืม อืม
เอื่อยครับทำทำเม็ดเอื่อยมู มู
อืมปูน
มู อู มู มู คาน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 อะมู
ปูน ปูนความแสบปูน อึ่งอ่าง
ฮะมู ฮะ
ตัวยุง
มันคืออะมูฮะ
เต่งบ่ออกหอนเลยแทนนะ
ฮะ
อึ่งอ่าง อึ่งอ่างไว้ไว้ อึ่งอ่างปูน
แดงมันบ่ลอย
อื
ปูน
มแดงแดงสดหนา
อืม
บอกให้ทูย่าปลาลุงกับบ่ทูย่าเบิ่งสิตีดังมันเบิ่งตีดังมันตีดังมัน
จัง
ตีดังมัน คอน้องสิฮักลอย
หัวที หัว
อ่าอ่าอ่ามานั่งอีพอไข่พี่ อ้าวอ้าว อ้าว
เออ
อย่าเฮ็ดแต่อีพอไข่
กัดอีกเลย
อ่ะเป่าเป่าให้อีพอไว้ไว้
เป่าไหม
อ่ะเป่าให้อีพอ
เป่าดี
อืมเป่า
ๆอ่า มันบอกตกเออ
เออ
<laughs> ดื้อดื้อ อ่ะมาเป่าให้อีพอไข่เออบัดสิไปคบเอื้อย
เออ มันเป็นว่าออกแต่
มันเป็นบ่เอา
<laughs>
เป่า จับคอละดึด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 นั่นนั่นนั่น นั่น
ฮ่า ฮ่า
โอ้บักแทนมันลับเลย โอ้ แน่อ่ะเสียงอึ่งห้องเนาะได้ลูก
เออ เออ
<laughs> อ่าอ่าเสียงเสียงอึ่งห้องเห็นอะไร มันห้องน่าได้ลูก
อึ้งอ่าง
มันห้องน่าได้อึ่งอ่างนะ
อืม
บ่มี
เห็นแล้ว
โอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา